เพื่อนนะเพื่อนเคยเท้าลอกไหมอ่ะเพื่อนเคยไหมเหมือนสมมติว่าเท้าเราลอกเนี่ยนะ แล้วมันจะบางเพื่อนเท้าคนเราเนี่ยพอมันได้ลอกครั้งแล้วบานนะมันจะบางเลยท่านนะรักษาเป็นปีเพื่อนนะเท้าท่านบางนะท่านไปเหยียบหินนที่วัดเพื่อนเห็นไหมหินเป็นไง หินก้อนแหลมไหมหนักไหมเพื่อน นะแล้วท่านเท้าบางท่านเท้าเจ็บ นี่เป็นความลับสุดขอบฟ้าเลยนะเพื่อนนะ ว่าพระอาจารย์เราเนี่ยเท้าท่านบางนะข้อที่หนึ่ง ท่านจำเป็นต้องใส่รองเท้าแบบนั้นท่านไม่ใช่ว่าจะอยากเท่อยากดังนะจนให้มันมาโจมตี อย่างที่สองนะอันเนี้ยเป็นการเข้าใจมันคือเป็นการใส่ร้ายที่ทุเรศเลยนะท่านนะท่านนุ่งนะสบงเนี่ยท่านนุ่งปุ๊บเนี่ยท่านจะม้วนสบงเป็นกลมเพราะสายป่าเนี่ยเขาจะนุ่งแบบนี้นะถ้าวัดตามแถวบ้านนะเขาจะพับไปพับมาเนี่ยพับแบบผ้าถุงพับซ้อนแบบนี้แล้วคือมันจะแบนลงของท่านเนี่ยคือท่านจะม้วนพอห่มพอนุ่งเข้าไปปุ๊บท่านจะม้วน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 แล้วตะคดรัดนะพอม้วนปุ๊บมันก็กลมนะมันก็ตรงนะพวกมันนะทะลึ่งอะพี่นะเพื่อนเอ้ยมันทะลึ่งมันบอกว่าไงวะมันหาว่าโอ้ยตุงเลยทุเรศตุงหาอะไรอยู่บนเอวนะตุง พ่อมึงสิ ตุงพ่อ มึง พ่อแม่ไม่สั่งสอน มึงคิดได้ยังไงวะแม่งอยู่บนเอวท่านนะม้วนไว้บนเอว ไอ้ห่ามึงไม่รู้หรอวะว่าโจ้ยอ่ะมันอยู่ตรงไหนเฮ้ยไอ้โง่ งง เฮ้ยเลยพวกมันแม่งปัญญาอ่อนว่ะโคตรปัญญาอ่อนเลยมันเชื่อเว้ยเพื่อนเว้ยแม่งเชื่อเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจู่ใครว่าแม่งอยู่บนเอวฮ่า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  กูแม่งโคตรขำเลยไอ้ตรงเนี้ยที่แม่งพูดเฮ้ยเฮ้ยแม่งติ๊งต้องกัน จู่อยู่บนเอวเฮ้ยแล้วแม่งคุยเรื่องอะไรไหมไลฟ์มันลงไปแอบฟังแม่งคุยเรื่องอะไรไหมอะไรวะถั่งเช่า คุยแม่งก็คุยเรื่องยาเซ็กยาบำรุงเซ็กนะ เฮ้ยแปลกเว้ยพวกนี้ไม่ไกลเรื่องใต้สะดือเว้ยเขาเรียกว่ากามราคะ ไม่อยากให้ TikTok มันต้องมา แบนเลยอะตอนเนี่ยนะ มันแบนแล้วมันไม่มันแต่แค่นี้ก็พอได้ใช่ไหมเพื่อนเอ้ย ไอเหมียวเหงาว่าอะไรวะ มันต้องพยายามแตกประเด็นไปเรื่อยกระแส ไม่มาทำเบิกไม่ได้โอ้ยมันเอามันเบิกตังเลย ไอเหมียวเหงา อ้าวไอเราก็นึกว่ามันทำเพื่อศาสนาปกป้องศาสนาอ้าวไอเหมียวเหงาอย่างนี้แสดงว่ามันทำเพราะว่ามันรับจ้างเหรอ โอ้ยตายไว้กรีดอกอีกแป้นจะแตก โอ้มึงรับจ้างทำเนาะรับจ้างใส่ร้ายพระคิดได้ไงว่ารับจ้างใส่ร้ายพระโอ้ยตบมือให้มันหน่อย คนสมัยก่อนนะสมัยลุงเป็นเด็กนะพระเดินผ่านปุ๊บเราต้องนั่งนะเพื่อนนะ ต้องนั่งแต่พวกมันเป็นไง โอ้โหแม่งเข้ามาใส่ร้ายพระยันในวัดเลยโอ้ยอกอีแปนจะแตก มึงยิ่งใส่ร้ายกูก็ยิ่งไม่มีที่จอดรถเนี่ยวุ่นวายแล้วเที่ยวนี้ลุงแม็กนะถ้าได้ไปวัดนะมีงานนะถ้าไปสายนะโอ้ยพระอาจารย์ครับขอโทษเถอะลุงแม็กคงต้องคานไปละเดินไม่ไหวหรอกเพราะจอดรถไกลเหลือเกิน ก็ไม่รู้จะไปทำยังไงนะมันมาเชียร์แขกถ้าเป็นอย่างนี้หมดเลยเนี่ยแล้วจะทำไงไอ้พวกนี้มันก็ตีปีกกันสิเนี่ยมันก็เถียงสิแล้วลุงบอกว่าไง ของไม่จริงมันจึงไม่สั่นไม่ไหว จะปั่นไทไรจะให้มันไหวมันก็ไม่ยอม มึงปั่นไปเถอะมึงใส่ร้ายท่านไปเถอะมึงไม่ต่างจากเอาสายบัวมาตีหินหรอกโธ่มึงลองดูสิ สายบัวฟาดหินนั้นเป็นยังไง เป็นพระสูตรที่พระศาสดาเคยตรัสไว้จริงๆวันนี้ไม่มีคำถามเพราะว่าอะไรเพราะว่าพักหนึ่งวันคำถามเดี๋ยวเพื่อนๆสับสนกันใหญ่ล่อแต่คำถามจะไม่ได้พูดเรื่องวัดเลยเดี๋ยวพระอาจารย์ก็เอาไม้เรียวมาตีก้น สนุกสนานกันหอมปากหอมคอนะเพื่อนนะก็คุยกันนะ ทุกวัน เราก็มานัดเจอกันในช่องนี้ช่องนี้เขาเรียกว่าช่องเด็กวัด ใครยังไม่ได้เป็นเด็กวัดอะไรก็มารายงานตัวแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ารายงานถึงไหนว่าลุงยังไม่ได้ทักทายเดี๋ยวค่อยกลับไปทักทายนะขอแพร่มก่อนนะเพื่อนนะ โอ้เพื่อเขาก็บอกว่า อัดอีปวกอัดอีปวกอัดทุกคนอัดเท่ากันแล้วแต่วันไหนจะโฉบหาใครนะ อีปวกนะเวลาเนี่ยแม่งไม่ใช่ไปขอหวยอย่างเดียวนะเขาเรียกไปบนเฮ้ยมันไปบนต่อหน้าพระพุทธเจ้าโอ้ยกูอยากจะขำ พระพุทธเจ้าเขาเป็นพระอรหันต์เอ้ยมึงไปบนกับเขาได้ยังไงวะมึงโอ้ยมึงจะเอาหน้าไปพบท่านได้ยังไงถ้ามึงตุยไป พระองค์สอนว่านาให้พึ่งตนพึ่งธรรมแต่มึงเสือกไปพึ่งแต่หำของผัวมึง พึ่งตนพึ่งธรรมเถอะนะปวกเอ้ยนะลืมหูลืมตาซะเถอะนะเกิดมาชาตินี้ก็อัปลักษณ์พอแล้วนะแล้วมึงยังจะมาสั่งทำกรรมตรงนี้อีกมึงรู้ไหมพระศาสดาบอกมึงว่ายังไงลุงจะเตือนให้นะอีปวกนะอยากสวยทำยังไงอยากรวยทำยังไงพระศาสดาก็บอกแล้วว่าอยากสวยนะมึงก็ต้องไม่เป็นผู้มักโกรธสิแม้ถูกว่าแม้ถูกเหมียวเหงาว่าเพียงนิดมึงก็ต้องทนได้ ถ้ามึงทนคำไอ้เหมียวเหงาไม่ไหวหรือไอ้นัดไม่ไหวนะโอ้ยรับรองชาติหน้าถ้ามึงได้เกิดนะไม่รู้ได้เกิดหรือเปล่าถ้าได้เกิดนะมึงก็ต้องขี้เหร่ยิ่งกว่านี้อีกเยอะเลยขี้เหร่ฝกันเยอะเลย เฮ้ยถ้ามันขี้เหร่ฝกันเยอะมันจะออกมาลูกไหนไว้เหมียวเหงาวะฮะมันจะออกมาลูกไหนไหนพิมพ์บอกลุงหน่อยจี้ เอาใครนึกออกก็พิมพ์มาบอกลุงหน่อยสิว่าถ้ามันขี้เหร่กว่านี้มันจะเป็นยังไงเฮ้ยเพื่อนเฮ้ย มึงมีปัญญาไล่มึงก็ไล่ไปกูก็ไล่กูทุกวันใช่ไหมเพื่อนมึงไล่กูก็ไล่มึงไล่กูก็ไล่ใส่กันไปอย่าให้หยุดแต่กูไล่ไม่มีหมายสารแต่มึงไล่ระวังหมายสารนะ โอ้แม่งรวมแหล่งกันรวมแหล่งอะไรวะไอ้พวกไอ้มุสาวาทาเวรมณีกะล่อนปิ้นป้อน รวมหมดในนั้นอยู่เลยรวมเขาเรียก ฝนตกขี้หมูไหลคนจังไรไหลมารวมกัน อะไรรู้ลมอะไรของเธอหน้าลูกมันจะเป็นพยูนเฮ้ย รู้ลมหน้าลูกมันหรือหน้ามันไหนบอกอีกทีตอบมาสิหน้าไผ่เป็นพยูน อะไรอะไรไอ้เหมียวเหงาอะไรฟรียังไม่เอาเนี่ยเธอเนี่ยไปบอกเขาต้องหมดราคาเลยนะว่าอะไรวะไอ้เหมียวเหงาบอกว่า ถ้ามีเงิน12 ล้านจะเปสีกาสักคนหนึ่งมันบอกอย่างนั้นใครจะเปโอ้โหไอ้เหมียวเหงามึงพูดซะลุงเห็นภาพเลย อะไรวะไอ้ฝันก็มาแล้วก็ปลากระเบนชนเขื่อนนะสิลุงว้ายปลากระเบนคนชนเขื่อนซะแล้วฝัน โอ้ปองเขาบอกว่าสวัสดีครับลุงแม็กเด็กวัดรุ่นหนึ่งรายงานตัวตบมือต้อนรับปองหน่อย มาช้าแต่ก็มาใช้ได้กดไลค์รักนะทุกคน พวกเรา ความบริสุทธิ์ใจไม่มีอมิตรสินจ้างมึงมาดูเส้นทางการเงินเลยมึงมาดูบัญชีกูเลยว่าเฮ้ยพระโอนเงินให้กูไหมมึงมาดูเลยแต่ถ้าไม่มีมึงตรวจสอบแล้วเงินกูมีไม่กี่ร้อยมึงช่วยโอนใส่ให้กูสัก300นะ ก็มึงคิดจะตรวจสอบกูมึงก็มาตรวจสอบกูแต่ถ้ากูไม่มีตังค์มึงจัดให้กูสัก300นะค่าตรวจสอบ ไม่ไหวแล้ววันๆกูแต่พาแต่น้องๆกูเนี่ยขำแบบนี้แหละ สนุกขำพวกมึงอ่ะแหละ อะไรวะเหมียวเหงาบอก โอนมาเผื่อผมด้วยฮ่าฮ่าฮ่า งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้มันโอนมา300เหมียวเหงาเอาไป เอา ล้ออะไรวะ300เหมียวเหงาเอาไป140ลุงเป็นลูกพี่เอา160เอาละเอาละมึงเริ่มเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันเละเทะเละเทะเลอะเทอะเปื้อน เอาถ้าเกิดมาเป็นคนรวยนะโอ้โหลุงก็ต้องแอคมั่งนะเพื่อนนะจะแอคให้ขี้แตกขี้แตนเลย พวกอีปวกพวกไอ้นั่นมันเห็นหน้าลุงมันผ่านลุงลุงก็จะเชิดหน้าใส่อีปวกเลยไม่มองมันเลยแล้วเห็นอีเยอรมันลุงก็จะเชิดหน้าใส่อีเยอรมัน ไปให้ราคาไม่ได้หรอกเพื่อนนะ ช็อกโกแลต นั่นแหละ เยอรมันเยอรมัน นั่นแหละอาชีพเก่าเขาลุงละไม่อยากจะพูดหรอกลุงพูดให้เธอฟังลุงถึงบอกว่าคนคนนี้หยาบทั้งการกระทำแล้วก็หยาบทั้งหัวใจของนาง ทิติมาบอกเคยค่ะน้ำกัดเท้าทรมานค่ะเน่าหมดเลยใช่แล้วท่านน่ะแฟบกัดนะไม่ใช่น้ำนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ท่านแพ้แฟบแพ้ผงซักฟอกนะ ท่านโดนกัดนะรักษาเป็นปีนะเพื่อนนะรักษาจนเพื่อนเข้าใจผิดนึกว่าท่านหนีไปศึกแล้ว แต่ท่านไม่ได้ไปศึกท่านไม่ได้หนีไปไหนท่านก็คือไปรักษาตัวนะจนฝ่าเท้าท่านหายทุกวันเนี่ยเพื่อนสังเกตดูดิเวลาท่านนั่งศีรษะลาไม้ท่านก็ต้องมีผ้าบางๆรองเท้าเพราะอะไรเพื่อนมันบางไงมันบางแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนเขาเรียกว่าเสียวปลายเท้านะเพื่อนเข้าใจไหม ประมาณนั้นแหละนะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นพระผู้สุปฏิปันโนของพวกเราอยู่ดี ถ้าท่านใส่รองเท้าผ้าใบสิมึงค่อยน่าว่าท่านหน่อย เฮ้ยแต่ถ้าเกิดไปเมืองนอกก็ต้องใส่นะก็มันหนาวอะถ้าไม่ใส่ผ้าใบมึงก็เรียบร้อยจี้ ลุงในเขาบอกเบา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 แล้วครับลุง ไลเก้บอกมีโอกาสฟังในช่องพุทธวจนะเลียวค่ะพระอาจารย์เล่าเรื่องมือลอกเท้าลอกรักษาโดยใช้เกลือค่ะใช่ท่านนะมือลอกเท้าลอกหมดนะเพราะฉะนั้นท่านจะเดินเหยียบหินบิณฑบาตอ่ะ ไม่ไหวหรอกเพื่อนฝ่ายจะรอบวัดรับรองเท้าพังหมด ไอตาปีศาจไม่ค่อยมานะหายไปหลายวันบอกเด็กวัดรายงานตัวไม่เป็นไรหายไปก็ทางช่องนี้ก็ยังดินดีต้อนรับเด็กวัดทุกคนนะ ตอนนี้ท่านออร่ามีมากเลยค่ะลุง โอ้พระท่านออร่าสิ พระท่านปฏิบัติเนาะท่านละนันทิท่านรู้ลมก็ถึงบอกท่านละแต่นันทิไงพวกเราถึงจะมาลอยท่านพูดไม่ได้หรอกถ้าพระท่านปฏิบัติถ้าเป็นพระไม่ปฏิบัตินะโอ้ยป่านนี้ท่านก็ออกมาด่าของท่านเองแล้วแหละ พระออกมาด่าเยอะแยะไปเพื่อนเอ้ยมีแต่องค์นี้แหละไม่เคยด่าใครอ้าวเพื่อนเคยเห็นไหมว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านเคยกล่าวร้ายให้ท่านให้ใครบ้างท่านเคยเบียดเบียนไทยใครบ้างเพื่อนเอ้ย ทิติมาบอกถ้าพระอาจารย์ไม่มาเปิดให้ละเอียดพวกเราจะได้เดินกันไป ทางไหนใช่ แล้วมึงจะเดินไปทางไหนอ่ะมันก็เรียบร้อยสิเพราะว่าอะไรก็ต้องหลงทางท่านมาเปิดธรรมที่ถูกปิดสาธุ กินน้ำก่อนเริ่มแรงลำพวยเขาว่าหลวงฟ้าเขาบอกจิบน้ำครับโอ้ยมีแต่คนเตือนบานเลยเว้ย ไอ้นัทก็บอกอีเยอรมันมันยังขายแล้วกลุ่มพวกเยอรมันมันจะยังไงครับเนี่ย โอ้ยกลุ่มมีพวกเยอรมันไม่ต้องให้เหลาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ตั้งคำถามนี้มาใหม่นะนัดนะมันต้องเหลาหน่อยพรุ่งนี้ค่อยแพร่มเวลาจะหมดแล้ว เดี๋ยวมันแรงนะ เดี๋ยวมันแรงตบมือให้นัดหน่อย ลำพวนบอกจะบอกว่ารู้จักสักหน่อยพอบอกว่าแก่ไม่รู้จักแล้วค่ะแหมเขาบอกแก่แค่นี้ก็ทำเป็นโกรธนะลำพวยเพลงกระโทก รัตดาบอกทำการไฟไหม้ผมตบมือให้เขาหน่อย แหมลำการเหมือน ลุงนายบอกสายเลือกนักรบจึง ถึงได้กล้าลบกับพวกคุณปลวกถูกต้องแล้วครับลุงนาย ลุงฟ้าบอกลุงนี่ตอนเด็กๆคงน่ารักโอ้ยสตอรี่ลุงเยอะนะลุงฟ้านะ สุภาบอกฮากระจุย เจ๊ออนก็บอกว่าฮาขำกิ้งรัตดาก็ฮาขำกิ้งนัดก็ฮาขำกิ้งแล้วลำพวยก็บอกคุณพระช่วยฮาขำกิ้ง โอ้มีแต่ส่งการ์ตูนขำมาทั้งนั้นเลยลุงไปพูดอะไรผิดเนี่ยเฮ้อเธอมาขำลุงกันทำไมนักเฮ้อ ลำพวยบอกใครฟังลุงไม่ขำอันนี้แปลกจริงเรื่อลำพวย